อ้าว
จุดประกายผิวดูเนียนเด้ง
พร้อม พร้อมแล้ว พรุ่งนี้งดไลฟ์นะลูก พรุ่งนี้แม่มีนั่งสมาธิ ไม่รู้อ่ะ ใครจะนั่งหรือไม่นั่งกับแม่ แม่ไม่รู้ แม่รู้แต่ว่าแม่จะนั่ง พรุ่งนี้เราจะนั่งสมาธิหมู่กัน ใน วันพระใหญ่พรุ่งนี้ ออกพรรษา ออกพรรษาสมาธิ พรุ่งนี้สิบห้าค่ำ แล้วทุกวันพระใหญ่ เราก็มีนัดกัน เราก็มีนัดกัน ใครที่อยากจะนั่งสมาธิด้วย ก็มานั่งกันพรุ่งนี้นะลูกนะ สวัสดีลูกทุกคน มา เราจะคุยกันเรื่องอะไรรู้ไหมลูกวันนี้ วันนี้ก็ คือแม่กำลังทำอะไรบางอย่าง ถ้ามันได้ผลลัพธ์ เหมือนกับตอนที่แม่ทำชั่วโมงทองคำตอนแรก เมื่อตุลาคมปีที่แล้ว ตุลาคมปีที่แล้ว แม่ได้ทำกระบวนการชั่วโมงทองคำ แล้วมันมีผลลัพธ์ ขายที่ดินได้ ซึ่งมันทำให้ชีวิตแม่จากที่กำลังติดลบ ที่กำลังหัวทิ่ม เพราะตอนนั้นเงินหมุนไม่ทัน ก็กลับเป็นเชิดขึ้นมา ทำให้ชีวิต มันพลิก ฟื้นขึ้นมา แล้วตอนนี้ตุลาคม ครบรอบ ของชีวิต ที่ มันมีกระบวนการอะไรบางอย่าง ที่แม่ขออุบไว้ก่อน ถ้ามันได้ผล แม่ถึงจะมาเผยแพร่นะลูกนะ อดใจรอ วันนี้แม่เพิ่งเริ่มกระบวนการวันแรก มันเป็นกระบวนการเล่าให้ฟังแย้มนิดๆก็ได้ มันคือกระบวนการที่แม่ไลฟ์เมื่อวาน กระบวนการ ฝึก ประสาทสัมผัสภายในลูก เหมือนอย่างที่แม่บอกเมื่อวานเนาะ ว่าประสาทสัมผัสภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย รับข้อมูลในทางโลก รับ ภาพ รับเสียง รับกลิ่น รับรส รับประสาทสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง สิ่งนี้มันเป็นสัญชาตญาณ สิ่งนี้มันเป็นการฝึกฝน เช่นใครบางคนอาจจะ ฝึกแม้แต่ปิดตา ชิมดูก็รู้ว่าอันนี้คือรสชาติของอะไร อันนั้นคือเขาฝึกประสาทลิ้นเขา เหมือนคน ที่ฝึกประสาทอะไรที่มัน เป็นพิเศษเขาก็จะเก่งและเชี่ยวชาญด้านนั้นลูก แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ ไม่ฝึกฝน นั่นก็คือประสาทสัมผัสภายในลูก ประสาทสัมผัสภายใน เช่นการหยั่งรู้ การเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า การจินตภาพ การมีตาทิพย์ การมีลางสังหรณ์ สิ่งนี้ เป็นประสาทสัมผัสภายใน ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ละเลยลูก เดี๋ยวมาย้อนสวดมนต์ก่อนอนุโมทนาสาธุค่ะ ประสาทสัมผัสภายใน ที่ถูกละเลย มีเพียงคนบางกลุ่มเท่านั้น ที่ฝึก และผลลัพธ์มันคืออะไรรู้ไหมลูก คนเหล่านั้น เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านการพยากรณ์ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการเสกวัตถุจากอากาศ จะเห็นว่ากลุ่มคนของแม่ เริ่มน้อยลงน้อยลงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ ธรรมชาติจะคัดเลือก ผู้ที่ คลื่นเสมอกัน ลูกสังเกตไหม คนที่มาสัมผัสเรา คนที่มาอยู่กับแม่ คนที่มาติดตามแม่ พอเขาติดตามไประยะหนึ่งเมื่อแม่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น เขาจะหล่นหายไประหว่างทาง แต่คนที่ยังอยู่ พ่อแม่เจาะลึก เริ่มลึกลึกลงไปในโลกภายใน ที่ไม่ใช่เอาผลลัพธ์ภายนอก มาตัดสิน ต่อให้ใครต่อใครบอกว่าตามฉันสิตอนนี้ฉันจะขึ้นพันล้านแล้วนะมาสิมาซื้อมาเชื่อกู แต่จิตที่มันเป็นจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ สวัสดีลูก จิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ จิตวิญญาณที่มีความเท่าเทียมกัน มันจะรู้ได้เฉพาะตน และทุกคนก็มีของดีของวิเศษอยู่ในตัว แต่เป็นเพราะบางคนอนุญาตและยินยอม ที่จะสรรเสริญผู้อื่น ที่จะยกผู้อื่นให้อยู่เหนือตัวเอง ยอม ที่จะก้มหัว ยอมที่จะยกจิตวิญญาณดวงนี้ สิโรราบต่อจิตวิญญาณดวงอื่น แต่คนที่อยู่กับแม่มาตลอด เขารู้ดีว่า จิตวิญญาณของเรามันเท่ากัน และมันไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน มันไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินลูก แม่จะสอนลึกไปทำไมเนี่ย นับวันคนก็ยิ่งฟังแม่รู้เรื่องน้อยลงน้อยลง แต่แม่ขอดึงดูดเฉพาะผู้วิเศษนะ ผู้ที่คุยกันรู้เรื่อง คนที่ฟังแม่รู้เรื่อง คือคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องเดียวกัน ฝักใฝ่การเป็นผู้วิเศษ ฝักใฝ่การที่จะทำงานในโลกภายในให้มาก ฝักใฝ่ในการที่จะ สุข สำเร็จ และ อยากได้อะไรมันก็แค่นี้ <laughs> พรุ่งนี้นั่งสมาธิกันนะลูก ถ้าใครสะดวกสองทุ่ม ถึงสามทุ่มแม่ไม่ได้ไลฟ์นะพรุ่งนี้ แต่วันนี้แม่อยากจะบอก การฝึกประสาทสัมผัสภายใน มันใช้สมาธิ แล้วสมาธิเท่าที่แม่ฝึกมา ก็แล้วแต่ใครนะลูก ใครที่จริตตรงกับสมาธิแบบไหน เพราะพระพุทธองค์เองก็ไม่ได้บอกว่าวิธีไหนที่มันเจ๋งสุด แต่ให้เอาวิธีที่เข้ากับจริตของเรา วิธีที่แม่ทำอยู่คือสมาธิรวมกายจิตและวิญญาณ วิธีนี้ มันทำให้แม่ รู้ได้เฉพาะตน ว่าบรรลุ ว่าเข้าถึง ว่าก้าวหน้า และแม่ก็สามารถที่จะสอน ให้ผู้อื่น เข้าถึง การรวมจิต การรวมร่าง และปลดปล่อยจิตวิญญาณเป็นอิสระ ซึ่งปิติสุข ไม่ต้องพูดถึง ว่ามันสุขโคตรๆ แต่ที่เหนือไปกว่านั้นคือเราอิสระจากทุกอารมณ์ อิสระจากทุกความสุขที่เราได้รับ พรุ่งนี้ แม่ก็จะพานั่ง นั่งเพื่ออะไร เพื่อสร้าง ความแข็งแกร่งเพื่อฝึก ฝึก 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 เพราะเราไม่รู้หรอกเมื่อไหร่ที่กายเนื้อเราถูกทิ้งไว้ที่นี่ ที่เรานี่แหละเป็นคนทิ้งร่างไว้ที่นี่ ในวันที่เราได้หลับตาลงแล้วไม่ได้ลืมตาขึ้นมาอีก ตอนนั้น เรารู้แล้วว่าวิญญาณของเราจะไปไหน และเป็นผู้เลือกได้อย่างไร ไม่ใช่ออกจากร่างไปตามยถากรรม แต่จะเป็นการออกจากร่างเพื่อที่จะเป็นผู้เลือก อีกครั้งหนึ่ง นี่ต่างหากละลูก ที่เป็นผลของการฝึก ไม่ใช่ฝึกเพื่อที่ฉันจะรวยขึ้น ฝึกเพื่อที่ฉันจะมีเงินมากขึ้น อันนั้นมันผลพลอยได้ ซึ่งกระบวนการในทางที่จะได้มาซึ่งวัตถุในทางโลก แม่ก็พาทำ ในกระบวนการใช้กฎแรงดึงดูด และ ช่วงเวลาจากนี้ ยี่สิบเอ็ด วัน แม่กำลังทำกระบวนการบางอย่าง ถ้ามันได้ผล สูงสุด ที่จะดูดวัตถุเข้ามา แม่ถึงจะเผยแพร่นะลูก แม่เป็นคนที่ ต้องให้ตัวเองได้ก่อน เพราะถ้าตัวเองไม่ได้ก่อน จะสอนวิชาให้คนอื่น จำทฤษฎีมาสอนมันไม่ยากเลยลูก แม่อ้างว่าหนังสือเล่มนี้บอกอย่างนี้ หนังสือเล่มนั้นบอกอย่างนั้นก็ได้ แต่มันก็ไม่สู้มาลงมือเอง โอเคนะ วันนี้สิ่งที่แม่อยากจะบอก มันมีคำถามว่า อะไรเหรอที่เป็นข้อจำกัดของความใฝ่ฝันของมนุษย์ ลูกว่าอะไร อะไรที่มันเป็นข้อจำกัด ของความใฝ่ฝันของมนุษย์คนหนึ่ง ในการที่เขาจะเป็น ในการที่เขาจะมี ในการที่เขาจะได้รับ อะไรคือข้อจำกัด พอแม่มาย้อนดูเมื่อเจอคำถามนี้แล้ว แม่มานึกทบทวนแล้วมาไตร่ตรองใคร่ครวญดู ก็พบว่า มันไม่มีข้อจำกัดเลย คำตอบหลายคนอาจจะคิดว่าอ๋ออันที่เป็นข้อจำกัดนะคือศักยภาพความสามารถสมองความคิด การแคร์ผู้อื่น อะไรอย่างเงี้ย แต่คำตอบมันคืออะไรรู้ไหม คำตอบคือ มันไม่มีข้อจำกัดเลย ทุกความใฝ่ฝัน มันไม่มีข้อจำกัดลูก ลูกอุ้ยบอกความคิดของมนุษย์ แต่คำตอบมันฉีกไปเลยลูก นั่นคือ มันไม่มีข้อจำกัด ความใฝ่ฝันของมนุษย์แท้ที่จริงไม่มีข้อจำกัดลูก มันมีแต่ความเป็นไปได้ทั้งปวง ดังนั้นจงฝันใฝ่ จงฝันใฝ่ ความฝันเป็นหน่ออ่อนของความจริงลูกลูกพิมพ์ตรงนี้ไว้เลย พิมพ์ไว้จารึกลงไป ความฝันเป็นหน่ออ่อนของความจริง คนที่ไม่กล้าฝัน มันจะไม่เกิดหน่ออ่อนขึ้น มันจะไม่เกิดหน่ออ่อนของเมล็ดพันธุ์ ในชีวิตที่ลูกปรารถนาในเป้าหมายที่ลูกอยากได้ ความฝันคือหน่ออ่อนของความจริง แล้วสิ่งที่รดน้ำ ที่เป็นเหมือนน้ำรด หน่ออ่อนนี้ให้เจริญเติบโต คือการเห็นภาพลูก รู้ไหมประโยคแรก แม่เจอคำนี้แล้วมันสะดุดกึก แต่ประโยคที่สองมันตามมาทันที มันเป็นปัญญาจากตรงนี้มันเกิดขึ้นมาเอง ความฝันเป็นหน่ออ่อนของความจริง และสิ่งที่รดน้ำพรวนดินให้หน่ออ่อนเจริญเติบโต คือการเห็นภาพทุกวันลูก นี่ก็ตรงกับศาสตร์สู่ความรวยที่แม่สอน และก็เป็นสิ่งที่แม่เพียรฝึก และฝึกลูกๆในชั่วโมงทองฝังเพชร ทักษะของ การเห็นภาพ คือการรดน้ำพรวนดินหน่ออ่อนนี้ แล้ววันหนึ่งมันก็เติบโต และเราก็ได้เก็บกินลูก ดังนั้น อย่าหยุดฝัน จงฝันใฝ่ เพราะถ้าลูกไม่ฝัน หน่ออ่อนลูกไม่มี ความปรารถนาใดมันก็ไม่เกิดสักที สวัสดีลูกอุไร ใช่ พิมพ์ไว้เลยลูก ความฝันเป็นหน่ออ่อนของความจริง และสิ่งที่มันจำกัดความใฝ่ฝันของมนุษย์ มันไม่มี ถ้าเราไปตีความว่า อ้อ เป็นเพราะความคิดของเราเองนี่แหละมาจำกัด มันก็จะเป็นอย่างนั้นลูก อ้อ เป็นเพราะความสามารถของมนุษย์นั่นแหละมาจำกัดเขา มันก็จะเป็นแบบนั้นลูก อ้อ เป็นเพราะว่าทรัพยากร ในมือของคนคนนั้น มาจำกัดความใฝ่ฝัน มันก็จะเป็นอย่างนั้นลูก ไม่ว่าลูกจะหาเหตุผลอะไร ที่มาจำกัดความใฝ่ฝันของมนุษย์ มันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะลูกคิดถูกเสมอ และทุกอย่างก็จะเป็นไปตามความคิดของเรา เป็นไปตามสิ่งที่เราตีความ แต่ถ้าลูกคิดว่า ความใฝ่ฝันของมนุษย์ มันไม่มีข้อจำกัดเลย มันมีแต่ความเป็นไปได้ทั้งปวง เมื่อเราตีความแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนั้นลูก ความใฝ่ฝันทุกความใฝ่ฝันไม่มีข้อจำกัด แต่มนุษย์นั่นแหละ ไปใส่ข้อจำกัดให้มัน ไปตีความให้มัน ไปนิยามมัน ไปวิพากษ์วิจารณ์ ว่าสิ่งที่มันทำให้ความใฝ่ฝัน มันเป็นไปไม่ได้ เกิดจากความคิดตัวเองมั่งล่ะ เกิดจากทรัพยากรมั่งล่ะ เกิดจากความสามารถมันน้อยกว่ามั่งล่ะ แต่แท้ที่จริงแล้ว ไม่ว่าลูกตีความว่าอย่างไร มันก็ถูกเสมอลูก แต่ที่สุด คือมันไม่มีอะไร มาเป็นข้อจำกัดความใฝ่ฝันของมนุษย์เลยลูก มันมีแต่ความเป็นไปได้ทั้งปวง ไม่ว่าลูกฝันอะไร เหมือนแม่แม่ก็มีความฝันของแม่ แม่มีความฝันแม่มีเป้าหมาย และแม่ก็ลงมือทำทุกวัน ในเส้นทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย ถ้าเราคิดว่า ความฝันของมนุษย์มันถูกจำกัดด้วยความคิด ความคิดของเรานี่แหละจะมาจำกัดความฝันเรา ถ้าเราคิดว่าความฝันของมนุษย์มันถูกจำกัดด้วยศักยภาพ ศักยภาพของเรานั่นแหละมาจำกัดความฝันของเรา ถ้าคิดว่าความฝันของมนุษย์ ความใฝ่ฝันของมนุษย์ มันจะถูกจำกัดด้วย ทรัพยากร ทรัพยากร ในชีวิตเรามันก็จะเจอแบบนั้น ดังนั้น ทุกความใฝ่ฝันของมนุษย์ มันไม่มีข้อจำกัด มันมีแต่ความเป็นไปได้ลูก มันมีแต่ความเป็นไปได้ และจงใช้ การเห็นภาพ การเห็นภาพชัดเจน ในทุกความปรารถนาหรือทุกความฝันของลูก คือ การรดน้ำ หน่ออ่อน ให้เจริญเติบโตลูก แล้วเมื่อถึงเวลา หน่ออ่อน ที่ลูกเพียรรดน้ำ เพียร พรวนดินด้วยภาพที่มันชัดเจน มันก็เติบโตให้ลูกเก็บกิน ผลของมัน มาแบบเนิบเนิบ แต่เป็นสัจธรรมลูก มาแบบเนิบเนิบแต่เป็นสัจธรรม วันนี้ตอนนี้กี่โมง สักสามทุ่มนะลูก สามทุ่ม สามทุ่มแม่จะทำอะไร แม่จะนั่งสมาธิ อืม ใครสะดวกก็นั่งนะลูก นั่งสักสิบห้านาที เพราะสมาธิ คือเส้นทาง ที่เป็นทางสายเอก ในการฝึกประสาทสัมผัสภายในลูก ดังนั้นอย่าละเลย อย่าละเลยการฝึกสมาธิ และพรุ่งนี้ถ้าใครอยากจะฝึกสมาธิรวมกายจิตและวิญญาณ ก็มานั่งด้วยกัน ยิ่งลูกฝึกที่จะดิ่ง ให้คุ้นเคยกับจิตวิญญาณของตัวเอง ให้คุ้นเคย กับการเข้าไป รู้สึก รวมจิตไว้ และรู้สึก และปลดปล่อยจิตวิญญาณเป็นอิสระ ยิ่งลูกคล่อง ลูกก็ยิ่ง ได้ยินเสียงของคนข้างใน ลูกก็ยิ่งได้ฝึกการหยั่งรู้ ลูกก็ยิ่งได้ฝึกปาฏิหาริย์ ลูกก็ยิ่งได้ฝึกวิชาของประสาทสัมผัสภายในมากขึ้นลูก ดังนั้น จงนั่งสมาธิลูก จงนั่งสมาธิ อยากเปลี่ยนชีวิตจงเริ่มมานั่งสมาธิ ใช้กายเนื้อบางทีมันมีข้อจำกัด ใช้พลังภายในด้วย ใช้ประสาทสัมผัสภายในลูก โอเคเนาะ ป่ะ แยกย้ายลูก วันนี้แม่เคสเยอะมาก แล้วก็ทะลุเป้า วันนี้ก็ทะลุเป้า เลยเป้า ดีดี ขนาดเป็นวันธรรมดา ก็เลยเป้า มันดีมากเลย โอเคนะลูก รักทุกคนนะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย